วันนี้นะคะมีคนส่งของกับขนมมาให้แวนดี้นะคะ นี่นะคะจากหอมสุวรรณนะคะ ทิปโก้หอมสุวรรณนะคะแวนดี้ขอเล่านิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าก่อนที่เจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยจะมาถึงตัวแวนดี้นะคะ จริงๆมีคนติดต่อมานะคะ บอกว่าอยากจะส่งขนมนะคะมาให้กับแวนดี้นะคะ ก็ขอชื่อที่อยู่อะไรแบบนั้นนะคะแวนดี้ก็กลัวเหมือนกันนะคะ ว่ามาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่านะคะ คุยไปคุยมานะคะ ก็ไม่ใช่อะไรนะคะ ก็คือมาจากบริษัททิปโก้หอมสุวรรณนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ของก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะแวนดี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ส่งของมาให้กับแวนดี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะของข้างในพร้อมกันดีกว่านะคะ คนดูดูซิว่าหอมสุวรรณเขาส่งอะไรให้กับแวนดี้บ้าง ว้าว เปิดแล้วนะคะ ขนมเพียบเลยค่ะ คนดู อันนี้นะคะ ดูซิคืออะไร เป็นแครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์ สับปะรดนะคะ เขาเขียนไว้ด้วยว่ากวนผสมน้ำผึ้ง ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ก็อันนี้ เป็น ถุงสีเหลืองๆนี้นะคะ เป็นแครกเกอร์ชีสนะคะ อู้ดูน่ากินมากเลยนะคะ แครกเกอร์ชีสนะคะ อ่าฮะ
แครกเกอร์ชีส
แล้วก็อันนี้อะไรคะเนี่ย อ๋อ เป็นถุงผ้านะคะ โลโก้หอมสุวรรณนะคะ สีเหลืองสดใสนะคะ ลายหอมสุวรรณนะคะ นะคะ แข็งแรงดี น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งของแล้วก็ขนมนะคะ ผลไม้นะคะ ให้กับแวนดี้นะคะ อ่ะ มาดูตัวสับปะรดสิ โอ้ ห้า อันสุดท้าย 5 ลูกด้วยกัน อ่ะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ แวนดี้มีของแถมด้วยก็คือ อ่ะ สองลังนี้นะคะ เป็นสับปะรดหอมสุวรรณเหมือนกันนะคะ ก็คือแวนดี้สั่งเพิ่มมาเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปก่อนๆของแวนดี้นะคะ ก็จะเห็นว่าแวนดี้สั่งสับปะรดมาทีเนี่ยหลายลังเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือซื้อมากินเองนะคะ ปกติแวนดี้จะกิน วันหนึ่งนะคะ ประมาณตกวันละลูกนะคะ หลังอาหารเย็น คือชอบกินมากๆเลยนะคะ คือตั้งแต่เคยกินสับปะรดมาเนี่ย บอกได้เลยนะคะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินสับปะรดที่ไหนอร่อยเท่าหอมสุวรรณเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ไม่ใช่ไม่ได้ค่าโฆษณาหรือว่าอะไรเลยเกี่ยวกับ Homsuwan เลยนะคะ ก็คือของเขาดีจริงๆนะคะ ชอบแวนดี้ชอบมากๆ ที่จะมีอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังก็คือว่า สมัยก่อนตั้งแต่ยังไม่มีโควิดระบาดนะคะแวนดี้จะไปที่ท็อปนะคะ แล้วก็ซื้อ Homsuwan นะคะ แบบที่เขาปอกแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะเสียบไม้นะคะ แล้วก็ใส่ในถุงให้กับเรานะคะ คือจะไปซื้อมากินช่วงเย็นนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ทุกเย็นเลย แต่มีโควิดระบาดนะคะแวนดี้ก็ห่างหายจาก Homsuwan เลยนะคะ จนแบบ มีวันหนึ่งนะคะ ก็อยากจะกินมากๆเลยนะคะ ก็เลยพยายามหานะคะ ว่ามีแบบส่งแบบออนไลน์ไหมใช่ไหมแวนดี้ก็ไปเจอนะคะ เพจของ Homsuwan แล้วก็ลอง add ไลน์ไปนะคะ ก็เขาก็มาส่งให้เราถึงที่เลยสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็กล่องนึงเนี่ยก็ไม่แพงด้วย อย่างเนี้ย199 บาทนะคะ ถ้าจะให้แวนดี้พูดถึงความอร่อยนะคะ สับปะรดที่เราสั่งมาที่บ้านเนี่ย เราปอกกินเองนะคะ รสชาติเนี่ยแล้วก็ความสดอร่อยกว่าที่ห้างอีก ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับความสดหรือเปล่าเลยอร่อยกว่า เพราะว่าตัวนี้เราก็ปอกแล้วก็กินเลยนะคะ ส่วนตัวที่ห้างเนี่ยแวนดี้ก็จะไปซื้อช่วงแบบค่ำๆเย็นๆแล้วนะคะ อาจจะปอกแล้วหลายชั่วโมงแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อมากินเองที่บ้านปอกแล้วก็กินเลยเนี่ย รสชาติสุดยอดเลยนะคะแวนดี้ก็จะซื้อมาเนี่ยหลายๆกล่องเลยนะคะ วันก่อนก็ซื้อไปฝาก อากงอาม่านะคะ ข้างๆบ้านนะคะ ที่อยู่ในซอยบ้านเดียวกับแวนดี้นะคะ ก็เอาไปให้เขา1ลังนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไป1อาทิตย์ใช่ไหม ก็ไปเจอเขานะคะ เขาบอกว่า สับปะรดที่เอามาให้เขาเนี่ยอร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากเลยนะ
อากงอาม่าบอกว่าสับปะรดอร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่เคยกินที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย แบบเขาชอบมากๆนะคะ ก็คือว่าตั้งแต่แวนดี้ซื้อสับปะรดมานะคะ แล้วก็เอาไปแจกให้กับคนอื่นเนี่ย คนอื่นพูดเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าอร่อยนะคะ อร่อยจริงนะคะ อันนี้แวนดี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะ ที่แวนดี้อยากจะเล่าต่อนะคะ สุดท้ายเลยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากสั่งสับปะรดอร่อยๆมาทานที่บ้านเหมือนกับแวนดี้นะคะ ง่ายมากๆก็คือ add ไลน์ไปหาเขานะคะ ส่งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะคะ โอนตังไปนะคะ confirm 2 วันเท่านั้นนะคะ นี่มาถึงบ้านเลยนะคะ มาถึงหน้าบ้านเลย อร่อยนะคะ อยากจะให้ลองชิมกันนะ แล้วก็แวนดี้ก็อยากจะขอบคุณ Homsuwan อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษเรื่องแก๊ง call center ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ส่วนวันนี้ บ๊ายบาย